คือบริบทในช่วงนั้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้ในช่วงก่อนปี 51 เนี่ยสถานการณ์เนี่ยมันขึ้นไปสู่พีคที่สุดคือปี 1 ปีก่อนหน้านั้นคือปี 2550 นะคะมีเหตุการณ์เนี่ย 1,800 กว่าเหตุการณ์นะคะมีคนเสียชีวิตเนี่ย 2,200 กว่าคน โดยเฉพาะในเดือนมิถุนาปี 50 เนี่ยเฉพาะเดือนเดียวเนี่ยตายและเจ็บไป304 คนนะคะแปลว่าทุกวันเนี่ยมีคนเจ็บและตายเนี่ย10 คน นะคะคือมันขึ้นสูงมากนะคะทีนี้เข้าใจว่ามันมีเหตุการณ์อยู่เหตุการณ์หนึ่งที่มันค่อนข้างจะติดใจ หลายคนและรวมถึงอาจารย์ชัยวัฒน์ด้วยนะคะก็คือปี 2550 นะคะประมาณปลายปี มันเป็นเหตุการณ์ที่มีการวาง ระเบิดเสาไฟนะคะในจังหวัดในปัตตานีนะคะแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือห่างไป2 กิโลเนี่ยเกิดเหตุนายทหารเนี่ย ยิงเด็กที่กำลังเล่นซ่อนแอบนะคะเข้าใจว่าคุณนาลีน่าจะจำเหตุการณ์นี้ได้ดีนะคะ เด็กอายุประมาณ 13-15 ปีกำลังเล่นซ่อนหาอยู่ริมถนนนะคะแล้วก็ ด้วยความที่ทหารที่เดินลาดตระเวนอยู่เนี่ยตกใจนะคะเห็นตะคุ่มตะคุ่มไหวๆอยู่ก็นึกว่าเป็นผู้ก่อการนะคะก็เลยยิงนะคะเสียชีวิตไป2บาดเจ็บไป3นะคะนี่คือความเข้าใจผิดนะคะที่ทหารในเวลานั้นเนี่ย ไม่ได้ระแวดระวังนะคะก็คือยิงเลยนะคะแล้วก็มีการออกมายอมรับว่ามันเป็นความผิดพลาดในทางเทคนิคจริงๆนะคะอันนี้เนี่ยเป็นความเข้าใจผิดที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นแล้วก็นี่เป็นเหตุการณ์ที่ เดี๋ยวจะกลับมาพูดอีกครั้งหนึ่งว่าทำไมอาจารย์ถึงติดกับเรื่องนี้นะคะ คือในช่วงนั้นพอสถานการณ์มันขึ้นสูงเนี่ย ทักษะวัฒนธรรมเนี่ยก็มาจังหวะเวลาที่ อย่างที่อาจารย์แพรบอกก็คือว่ามันเริ่มค่อยๆทำอาจารย์คาดการณ์ไปแล้วนะคะว่าเหตุการณ์ความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นมันจะไปฉีกความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนในพื้นที่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น อาจารย์ชัยวัฒน์เองเนี่ยก็เลยคิดว่าเราน่าจะเอางานแบบนี้เนี่ยลงไปขายในพื้นที่เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่รัฐแล้วก็หน่วยงานต่างๆเนี่ยเอามาใช้เนื่องจากในเวลานั้นเนี่ยข้าราชการที่ถูกส่งลงไปในพื้นที่เนี่ยมีเยอะมากนะคะคือถ้าคนทำงานภาคใต้ก็จะรู้จักสปต.นะคะศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งเปรียบเสมือนรัฐบาลย่อยๆที่ทำงานในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะหมายความว่าข้าราชการกระทรวงทั้ง13กระทรวงเนี่ยถูกส่งไปทำงานในสปต.นะคะแปลว่าจะมีคนจำนวนมากที่ไม่เข้าใจบริบทเนี่ยวิ่งลงไปอยู่ทำงานในพื้นที่รวมไปถึงทหารที่จำนวนมากก็มาจากนอกจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ในเวลานั้นอาจารย์ไปขายไอเดียให้ใครบ้างนะอาจารย์ก็เริ่มจาก ไปด้วยกันนะคะมี3คนนะคะก็มีดิฉันแล้วก็มีอาจารย์ชัยวัฒน์มีอาจารย์ปริตานะคะไปขายให้คนที่1คือขายให้กับแม่ทัพภาคที่4นะคะ จำได้ว่าพฤศจิกายนปี 2551 วันที่10นะคะเราก็ไปที่ค่ายสิรินธรนะคะแล้วก็ ในเวลานั้นเนี่ยท่านแม่ทัพก็ซื้อไอเดียนะคะอาจารย์ก็โน้มน้าวอย่างเต็มที่นะคะแล้วก็เขาก็เห็นด้วยนะคะแล้วก็ ทหารในเวลานั้นที่ลงไปเนี่ยมีประมาณ 30,000 คนนะคะก็มีการโรเตท เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะถ้า ทำไมต้องเปลี่ยนเพราะว่าเมื่อไหร่ที่ทหารเริ่มคุ้นเคยกับพื้นที่เนี่ยก็จะต้องมีการสับเปลี่ยนกำลังนะคะนั่นเป็นวิธีคิดแบบในช่วงเวลานั้นนะคะ ทีนี้ไอ้ความน่าสนใจไม่ได้อยู่ตรงนี้นะคะความน่าสนใจก็คือว่าหลังจากประชุมเสร็จเนี่ยก็มีการ พักอาจจะท่านแม่ทัพเชิญเราทานอาหารเที่ยงนะคะ ทานอาหารเที่ยงในค่ายทหารในค่ายสิรินธรที่ปัตตานีนะคะแล้วก็อาหารเนี่ยถูกวางเอาไว้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นระดับยศชั้นไหนเนี่ยเหมือนกันหมดนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าอาจารย์ชวัฒน์นั่งปุ๊บเนี่ยเขาก็เอาแกงจืดหมูสับมาวางตรงหน้านะคะ ทีนี้ก็พังงะนะคะเพราะเราเพิ่งจะคุยกันเรื่องทักษะวัฒนธรรมใช่ไหมคะ มันก็เลยมีข้อสังเกตแล้วก็มีสมมติฐานบางอย่างที่เราคุยกันหลังจากออกมาจากค่ายก็คือว่าคืออาหารเนี่ยมันไม่ได้แยกชั้นยศและก็ตำแหน่งนะคะรวมทั้งศาสนา อาหารส่วนใหญ่ก็เลยมีหมูนะคะแล้วก็เสิร์ฟอาหารที่มีหมูให้กับคนมุสลิมนะคะโดยที่ไม่ได้คิดว่าคนนี้เป็นมุสลิมนะคะ สมมติฐานอันหนึ่งก็คือว่าค่ายทหารในพื้นที่เนี่ยมันไม่มีทหารที่เป็นมุสลิมในเวลานั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่มันมีห้องละหมาดนี่ใครจะเป็นคนมาใช้ห้องละหมาดที่นี่นะคะแปลว่าห้องละหมาดเนี่ยก็ถูกจัดเอาไว้สำหรับแขกผู้มาเยือนนะคะซึ่งแขกผู้มาเยือนเนี่ยก็อาจจะก็คือคงเป็นมุสลิมแหละแต่ว่าไม่ใช่แขกที่จะถูกเชิญให้มาทานอาหารนะ ไปคิดต่อแล้วกันนะคะว่าแขกเหล่านั้นคือใครนะคะ อันต่อมาก็คือว่าคนทำอาหารในหรือเจ้าหน้าที่ในค่ายเนี่ยไม่รู้จริงๆว่ามันมีความแตกต่างทางวัฒนธรรมนะคะของบรรดาผู้คนที่หลากหลายเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเลยยิ่งทำให้ เราทั้งหลายที่ เดินทางไปนั้นเราก็ยิ่งรู้สึกว่าอันนี้มันเป็นความจำเป็นมากๆที่ควรจะต้องมีโครงการแบบนี้ อยู่ในพื้นที่นะคะ แล้วก็ คนที่สองที่อาจารย์เดินทางไปเจอคือเลขาธิการสบตนะคะในเวลานั้น ทั้งอาจารย์ทั้งเลขาธิการสบตแล้วก็ผอ.นะผู้อำนวยการสบตที่ทำเรื่องการศึกษาเนี่ยก็เห็นด้วยนะคะกับโครงการนี้แล้วก็เห็นด้วยว่าน่าจะต้องมีการอบรมให้กับข้าราชการในพื้นที่นะคะแต่ว่ามันก็มีข้อน่าสนใจอันหนึ่งก็คือว่า เขาบอกว่า หนังสือเนี่ยมีประโยชน์มากเลยขอบคุณอาจารย์แพรมากๆเลยที่เขียนมานะคะส่วนแรกนะคะแต่ว่ามีปัญหาคือส่วนที่สองคือทักษะวัฒนธรรมทำงานมา15ปีเนี่ยใช้งานวิจัยของอาจารย์แพรเนี่ยไปแค่ส่วนเดียวนะคะส่วนที่สองไม่เคยถูกใช้เพราะส่วนที่สองคือส่วนของประวัติศาสตร์นะคะเขาอธิบายแบบนี้ค่ะว่า ส่วนที่สองมันเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และมันยังเป็นที่ถกเถียงขอให้พักไว้ก่อนนะคะเพราะว่ามุมมองทางประวัติศาสตร์ของแต่ละฝ่ายมันต่างกันนะคะคนมาลายูมุสลิมอ่านแล้วเห็นว่าพูดถึงความรุนแรงจากรัฐไทยน้อยเกินไปนะคะส่วนของเจ้าหน้าที่เนี่ยอาจจะเห็นว่า ย้ำถึงประวัติศาสตร์บาดแผลมากเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้น ส่วนของเจ้าหน้าที่เองก็บอกว่ามันจะไปเข้าทางกับคนที่อาจจะหวังเอาจะใช้ประวัติศาสตร์เนี้ยมาก่อความรุนแรงเพื่อต่อต้านรัฐและข้าราชการก็อาจจะเสียความรู้สึกนะคะเพราะว่าประวัติศาสตร์เนี่ยมันชี้เห็นว่าข้าราชการเนี่ยเป็นฝ่ายผิดนะคะ มันก็เลยถูกวางพักไว้บนหิ้งนะคะที่เราเห็นมันเป็นแค่ส่วนเดียวนะคะ หลังจากนั้นเราก็ ทำการอบรมอย่างที่อาจารย์แพรว่าเล่าให้ฟังนะคะในช่วง แรกๆเนี่ยเราก็ทำงานอบรมกันอย่างเข้มข้นนะคะก็ลงไปอบรมให้กับทหารลงไปที่โรงเรียนนายร้อยจปรอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เกิดมีการเปลี่ยนปัจเจกที่อาจารย์มาร์คพูดถึงนะคะเลขาธิการสวตเปลี่ยนคนนะคะ ไปเป็นอีกท่านหนึ่งนะคะซึ่งก็จะมีแนวคิดต่างออกไปนะคะแล้วก็เราก็ไปขายอาจารย์ก็ไปขายไอเดียอีกรอบหนึ่งนะคะปรากฏว่าสิ่งที่ได้เนี่ยเขาบอกว่าโอ้หนังสือดีมากเลยนะครับแต่ว่าผมขอย่อมันให้เหลือเล่มเดียวเหลือเล่มแค่นี้นะคะจากเล่มหนาๆเหลือแค่นี้นะคะแล้วก็ใช้ชื่อว่าเราต่างก็เป็นเพื่อนกันนะคะแล้วก็จะมีการแข่งประกวดอ่านเล่มนี้ด้วยนะคะเป็นหนังสือแบบเรียนของเด็กป .3 นะคะในช่วงเวลานั้นก็มีการประกวดอ่านเล่มนี้นะคะซึ่งเดี๋ยวถ้าสนใจก็ไปอ่านมันแต่มันภาพมันไม่สวยนะคะ เขาก็ไม่ได้เห็นด้วยกับการที่เราจะคือความร่วมมือกับสบตมันก็เลยลดลงนะคะแล้วก็ ตัวกับกองทัพในเวลานั้นเราก็ขยับมาที่โรงเรียนร้อยจปรนะคะเราก็ไม่ได้ ลงไปทำงานในระดับพื้นที่หมายถึงว่าลงไปอบรมให้กับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ที่เป็น ทหารเนี่ยมากแบบช่วงแรกๆนะคะทีนี้อาจารย์ชวัฒน์เองก็บอกว่า หลังจากทำงานโครงการในปี51เนี่ยเราก็พบว่าทักษะวัฒนธรรมมันมีความหมายอย่างไรแบบที่อาจารย์แพรเล่าไปแล้วเนี่ยนะคะอาจารย์ก็พยายามจะขายอีกอันหนึ่งขายให้อีกที่หนึ่งคือขายให้สภาความมั่นคงแห่งชาตินะคะอาจารย์ก็ไปขายเข้ามันไปอยู่ในนโยบายของสมชนะคะแล้วก็ตัวนโยบายเนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ยมันไม่มีปรากฏคำว่าทักษะวัฒนธรรมนะคะแต่มาปรากฏในนโยบายการบริหาร และพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยปี 60 ถึง 62 นะคะที่ในตัวนโยบายเนี่ย ไปอยู่ใน เขาเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจนะคะ เพื่อให้จังหวัดชายแดนภาคใต้มีความปลอดภัยสงบสันติมีความไว้เนื้อเชื่อใจต่อกันปราศจากเงื่อนไขที่เอื้อต่อการใช้ความรุนแรงจากทุกฝ่ายนะคะ ก็เลยเห็นว่าจะต้องเสริมสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างรัฐกับประชาชนนะคะด้วยการที่สร้างทักษะนะคะ ทักษะการเผชิญหน้าความขัดแย้งและทักษะวัฒนธรรมให้กับเจ้าหน้าที่รัฐอย่างสม่ำเสมอถ้าเราจะเห็นว่าสิ่งที่อาจารย์ชัยวัฒน์ขายเนี่ยมันก็ถูกเอาไปออกดอกผลในที่ทางของมันในแต่ละที่ทีนี้ ตัวนโยบายสมชเนี่ยหลังจากปี 62เนี่ยไม่แน่ใจนี้ต้องถาม บางคนที่ทำงานในสมชนะคะว่ามันไปหายไปไหนคือหลังจากปี62เนี่ยนโยบายสมชก็ไม่มีปรากฏคำนี้อีกนะคะคืออาจารย์ชัยวัฒน์ก็ทำได้ในช่วงเวลาสั้นๆนะคะแต่เป็นความพยายามอย่างยิ่งยุอย่างยากเย็นนะคะในช่วงเวลานั้นเพราะว่าปี60นี่ก็คือภายใต้รัฐบาลคสช.แล้วนะคะเพราะฉะนั้นการพยายามจะใส่คำสักคำหนึ่งเข้าไปในหน่วยงานความมั่นคงเนี่ยมันไม่ง่ายนะคะอันนี้ก็เป็นการขายของเซลแมนคนนี้นะคะว่ามันไปปรากฏในที่ต่างๆนะคะแต่ว่าทำไมอาจารย์ชัยวัฒน์ถึงเอามันมาขายนะคะคือคนอย่างอาจารย์ชัยวัฒน์คงไม่ขายอะไรง่ายๆถ้าอาจารย์ไม่รู้สึกว่าอันนี้มันมีประโยชน์หรือว่ามันมีคุณูปการบางอย่างนะคะ คืออย่างที่อาจารย์แพรพูดไปแล้วว่าตัวอาจารย์ชัยวัฒน์เองก็เห็นว่ามันคือการเชื่อมกันระหว่างมนุษยวิทยากับสันติวิธีใช่ไหมคะทีนี้ความต่างของทักษะวัฒนธรรมมันต่างยังไงกับคือเราก็เคยคุยกันในตอนที่ develop ไอ้ concept เรื่องทักษะวัฒนธรรมก็คือว่าเอ๊ะมันต่างยังไงกับ เวลาทหารไปรบแล้วบอกว่าก็ รู้เขารู้เรารบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะมันแทบไม่ต่างกันเลยอ่ะคือ บางทีทหารที่บอกซื้อก็เพราะว่าอ๋อมันทำให้เราเข้าใจมุสลิมเราจะได้ เข้าไปถึงในพื้นที่แบบนั้นง่ายขึ้นไปทำความรู้จักคือแม่ทัพท่านหนึ่งก็บอกว่าเราก็เอากระดาษไปแผ่นหนึ่งนะแล้วก็ไปเขียนนะว่าเพื่อนเรามีเพื่อนกี่คนนะคะเป็นมุสลิมกี่คนอะไรแบบนี้นะคะซึ่ง มันไม่ใช่ในสิ่งที่มันจะเป็น concept ทักษะวัฒนธรรมความต่างของทักษะวัฒนธรรมก็คือว่า มันไม่ใช่แค่รู้จักของความต่างของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะแต่ว่ามันจะสามารถ คือมันจะเป็นทักษะวัฒนธรรมก็ต่อเมื่อ มันมีความคิดสร้างสรรค์เพื่อจะเอาไปแก้ปัญหานะคะหมายความว่าอะไรหมายความว่า เมื่อมันมีปัญหาระหว่างกันเนี่ยวิธีแก้ปัญหาเนี่ยมันมีทางออกบางอย่างที่มันไม่ใช่การใช้ความรุนแรงนะคะ คือยกตัวอย่างเช่นอันนี้เป็นเคสที่เราเจอในพื้นที่ในช่วงแรกๆนะคะก็คือว่า ทหารมีปัญหากับชาวบ้านเพราะว่าทหารก็จะต้องเลี้ยงสุนัข เพราะว่าการใช้ สุนัขในการดมกลิ่นเนี่ยมันจะช่วยในการเข้าไปใช้ในการลาดตระเวนนะคะพูดง่ายๆแต่ว่าคนมุสลิมกับสุนัขเนี่ยก็ไม่ได้เป็นสิ่งมีชีวิตที่จะอยู่ด้วยกันได้แบบราบรื่นใช่ไหมคะคือถ้ามุสลิมโดนน้ำลายของสุนัขเนี่ยก็ต้องล้างด้วยก้าวน้ำอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันเลยยุ่งยากมากนะคะการที่ให้หมาไปเดินอยู่ในพื้นที่ชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านก็ไม่สบายใจเพราะทุกครั้งที่เดินไปก็ต้องไปตามล้างอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นทหารในเวลานั้นหลังจากที่เราก็คุยกันเรื่องทักษะแล้วเราก็พยายามจะค้นหาว่ามันมีเคสแบบไหนบ้างเนี่ยเขาก็บอกว่าหลังจากไม่นานเนี่ยเขาก็บอกเขาเปลี่ยนวิธีนะคะเขาเปลี่ยนจากเลี้ยงสุนัข เป็นเลี้ยงห่านนะคะทำไมเลี้ยงห่านก็เพราะว่าเขามีหมาเอาไว้เฝ้าค่ายเนี่ยเพื่อที่จะเผื่อมีโจรบุกมีผู้ก่อการร้ายเข้ามาอะไรเงี้ยห่านเนี่ยมันก็ดุเหมือนกับสุนัขนี่แหละเราก็เลยเลี้ยงห่านแทนและชาวบ้านก็รับได้อันเนี้ย สำหรับอาจารย์ชวัฒน์นี่คือทักษะวัฒนธรรมนะคะหรือแบบที่สองเคสที่สองก็คือว่ามี ผู้คนขับรถของรถตู้ของ หน่วยงานราชการในแห่งหนึ่งนะคะเขาก็เป็นต้องรับ คนหนึ่งคนขับคนหนึ่งเป็นพุทธคนหนึ่งเป็นมุสลิมใช่ไหมแล้วก็ คนที่เป็นพุทธเนี่ยขึ้นมาก็จะเอาพุทธรูปมาวางหน้ารถนะคะคนมุสลิมก็เอาออกนะคะอย่างเงี้ยขึ้นขึ้นลงลงกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยทุกวัน จนวันหนึ่งก็ สุดท้ายเขาก็แก้ปัญหาด้วยการที่ให้คนที่เป็นคนขับรถเป็นพุทธเนี่ยก็เอาพุทธรูปมาทำเป็นสร้อยคล้องคอซะนะคะเพราะว่าคนพุทธในพื้นที่ที่คนพุทธซึ่งเป็นคนกลุ่มน้อยเนี่ยเขารู้สึกมีความหวาดกลัวต่อสถานการณ์ การที่มีพระอยู่หน้ารถเนี่ยเขาก็รู้สึกอุ่นใจแต่คนมุสลิมไม่สบายใจเพราะฉะนั้นวิธีแก้ปัญหาก็คือว่าเอาถ้างั้นก็เอามาทำมาเป็นสร้อยพระซะอะไรแบบนี้นะคะคือมันก็เป็นวิธีสร้างสรรค์ในการที่จะหาวิธีใหม่ๆในการจัดการกับความขัดกันในทางวัฒนธรรมกับคนที่เป็นศาสนาอื่นๆที่อยู่ในพื้นที่แบบนี้อะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้คือทักษะวัฒนธรรมนะคะทีนี้ตัวโครงการเองเราเองก็ตระหนักมาตลอดนะคะว่าเราเนี่ยทำได้ในส่วนหนึ่งคือการทำให้คนเห็นอคติตัวเองเป็นกระจก พยายามจะสร้างสะพานเชื่อมระหว่างคนต่างศาสนิกนะคะแต่อันที่มันยากมากๆคือทำยังไงให้ คนเนี่ยมีไอเดียสร้างสรรค์ในการที่จะหาวิธีที่จะสร้างสะพานในหลายๆแบบ คือเรามันยากมากนะคะคือตอนนี้เนี่ยมันก็กลายเป็นว่าสถานการณ์ในพื้นที่มันก็ไม่ได้ดีขึ้นคือ ไม่ใช่ว่าหมายถึงว่าโครงการไม่ได้มีผลกระทบในทางบวกอะไรแบบนั้นนะคะแต่หมายความว่าตัวความสัมพันธ์นี่มันก็ยากจริงๆถ้าลองเทียบว่าเรามี คนต่างศาสนิกในพื้นที่เนี่ยจำนวนมากนะคะโครงการอันหนึ่งมันก็อาจจะไม่ได้ไปแก้ปัญหาให้ได้ทั้งหมดนะคะเพียงแต่ว่าการมีไอเดียสร้างสรรค์เนี่ยมันไม่รู้จะอบรมกันยังไงอ่ะคือมันก็ต้องแบบอาศัยวิธีใช้เวลาแล้วก็อยู่กับมัน อะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้ ไอเดียสร้างสรรค์แบบนี้มันเลยยังไม่ปรากฏเท่าไหร่นะคะแล้วก็หลังๆเนี่ยเราก็ไม่ค่อยเจอกรณีที่จะแก้ปัญหาแบบนี้หรือเราไม่ได้ลงพื้นที่แบบลึกซึ้งมากพออะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าอาจารย์เองเนี่ยก็ไม่ได้มีความคาดหวังว่าเราจะต้องแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยโครงการทักษะวัฒนธรรมนะคะคือถ้าเทียบกับ คือเคยถามอาจารย์นะคะว่าอาจารย์มีความคาดหวังต่อโครงการแค่ไหนอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าเวลาเราไปรายงานศูนย์มนุษย์หรือรายงานแหล่งทุนเนี่ยก็จะบอกว่า อบรมมากี่ครั้งได้คนมากี่คนจะมีความเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่มหาศาลมากน้อยขนาดนี้มันวัดไม่ได้นะคะ แต่ว่าอาจารย์ชัยวัฒน์ก็จะรู้สึกว่าแค่ไม่ให้คนคนหนึ่งลั่นไกแค่คนเดียวก็พอแล้วอันนี้คือกรณีที่อาจารย์ย้อนกลับไปนึกถึงทหารที่ยิงเด็กตอนเล่นซ่อนแอบอะค่ะ คือแค่เขาก่อนที่เขาจะลั่นไกแล้วเขาสะดุดนิดนึงอ่ะคิดนิดนึงว่า มันไม่ปกติยังไงอะไรเงี้ยคือแค่นี้ก็พอแล้ว คือแค่ทหารถอดรองเท้าก่อนเข้ามัสยิดแค่นี้สำหรับอาจารย์นี่คือความเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่แล้วนะคะคือความหวังของอาจารย์ต่อเรื่อง ทักษะวัฒนธรรมมันไม่ได้แบบหรูหราใหญ่โตนะคะแต่ว่าอาจารย์เชื่อว่า แค่นี้มันก็เปลี่ยนบางอย่างได้นะคะทีนี้ ในฐานะมุสลิมคือโครงการนี้มันกำลังพูดถึงว่า จะต้องให้คนมุสลิมเข้าใจคนพุทธคนพุทธเข้าใจมุสลิมใช่ไหมคะทีนี้ความเป็นอาจารย์ชัยวัฒน์เองเนี่ยก็เข้าใจว่าด้วยความที่อาจารย์เป็นที่รักของเพื่อนมิตรทั้งหลายอาจารย์ก็ได้รับการปฏิบัติแบบเข้าใจอาจารย์ว่าเป็นมุสลิมอาจารย์ก็เคยเล่าว่า เคยไปบ้านเพื่อนแล้วเพื่อนเปลี่ยนหม้อใช่ไหมคะอาจารย์คือเปลี่ยนทั้งหม้อทั้งชุดเพื่อที่จะเลี้ยงข้าวอาจารย์ที่บ้านอะไรเงี้ยเพราะไม่งั้นก็จะทานไม่ได้เนื่องจากว่าเป็นหม้อที่คือมันไม่ฮาลาลมันไม่ได้เป็นตามไปตามหลักอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าในความเป็นจริงคือถ้าไม่ใช่อาจารย์ชัยวัฒน์หรือว่าถ้าเป็นมุสลิมอื่นๆที่ไม่ได้เป็นแบบนี้ก็เป็นมุสลิมคนทั่วไปเนี่ยคนจะอยากเข้าใจคนมุสลิมเขาจะยอมเปลี่ยนหม้อแบบนี้ทั้งหมดหรือเปล่า มันก็เป็นคำถามใหญ่นะคะแล้วก็ กระทั่งแม้แต่ความเป็นอาจารย์ชัยวัฒน์เองมันก็เหมือนกับที่อาจารย์สมบัติพูดถึงอะค่ะคือเข้าใจว่าไม่ใช่แค่อาจารย์ชัยวัฒน์แต่ว่ามีอีกหลายคนในสังคมไทยที่ มีตำแหน่งหน้าที่ มีเป็นข้าราชการได้รับการยอมรับมีความสามารถมีศักยภาพนะคะแต่ว่าก็ต้องไปติดกับ ความเป็นศาสนาอิสลามคือความเป็นมุสลิมในสังคมไทยมันใหญ่มาก mission ที่อาจารย์พยายามจะทำใน3จังหวัดมัน mission impossible แบบที่อาจารย์เกษียณบอกอะค่ะ คือการพยายามจะเปลี่ยนอะไรแบบนี้ คือมันถึงแต่ว่าอาจารย์ชดรู้ไหมรู้ว่ามีข้อจำกัดแบบนี้นะคะรู้ว่ามันไปได้ยากแต่อาจารย์ก็ยังอยากจะทำเนาะแล้วก็ อาจารย์ถึงยังรู้สึกว่าศาสนาธรรมมันก็เป็นทางออกบางอย่างเล็กๆที่พอจะทำได้คือมันก็น่าเสียดายที่หลายคนที่มีศักยภาพแต่เป็นมุสลิมแล้วจะไปถึงตำแหน่งที่สูงมากๆในสังคมไทยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แล้วมันมีตัวอย่างอย่างเงี้ยอยู่หลายเคสนะคะแต่ว่าเราพูดไม่ได้ในที่นี้เนื่องจากว่ามันมีไลฟ์สดเนาะแล้วก็มันจะมีปัญหานะคะก็เลยคิดว่า คือทักษะวัฒนธรรมอาจจะไม่ได้จำเป็นเฉพาะคนใน3จังหวัดนะคะ มันอาจจะจำเป็นสำหรับคนไทยทั้งประเทศด้วยซ้ำไป
เชิญเลยค่ะใครจะออกความเห็น ถามทั้งสองท่านนะคะ ถามท่านอื่นๆหรือมีสิ่งใดอยากจะพูดเกี่ยวกับอาจารย์ชัยวัฒน์เชิญค่ะ15 นาทีทองของท่านนะคะ
คือจะถามพี่แพรก็ได้ครับคือ ในเรื่องของทักษะวัฒนธรรมนะครับ วิธีการมองให้ทางเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยไม่มองคนอื่นเป็นศัตรูเนี่ยแล้วทำอย่างไรให้เขามอง คนอื่นเป็นมนุษย์มากขึ้นเนี่ย จะทำยังไงครับ อะไร
คำถามยากมากเลย <laughs> อยากจะไม่อาจจะไม่ได้ตอบตรงไปตรงมาแต่ว่าอยากจะเล่าให้ฟังว่าตอนที่พวกเรานะคะก็ไปทำงานกับโรงเรียนนายร้อยจปรนะคะเราก็ทักษะวัฒนธรรมไปอบรมเราก็พบว่า วัฒนธรรมที่เราคิดเนี่ยมันต่างกับวัฒนธรรมของเขาอย่างสิ้นเชิงนะคะเขาบอกว่าทักษะทำไปเปิดเวทีให้แลกเปลี่ยน ความเห็นหาทางออกที่สร้างสรรค์แต่วัฒนธรรมของทหารคือการสั่งการ คุณไม่มีสิทธิ์หาทางออกอะไรด้วยตัวคุณเองนั้นเขาจะสั่งลงมาเรื่อยๆว่าให้ทำอะไรนะคะแต่อย่างไรก็ตามตอนที่เราเข้าไปมันก็มีเรื่องสนุกนะคะน่าสนใจมากเราก็พยายามจะไปถามเขาว่ามีทางออกอะไรใช่ไหมคะเช่นทหารที่เมื่อกี้คุณร่วมเล่าให้ฟังว่าทหารเลี้ยงหมา เราก็ตอนที่ไปอบรมเนาะเขาก็บอกเราก็เอาเคสนี้เข้าไปคุยกับเขาว่าเวลาไปตรวจค้นบ้านของคนมุสลิมเนี่ยโดยที่ถ้าเราไม่ใช้ถ้ามีปัญหากับหมาเนี่ยเราจะทำยังไงนะคะมันจะก็น้ำลายไปเลอะบ้านเขาอะไรเงี้ยแล้วจะล้างน้ำหลายรอบนี่ก็ลำบากเขามาก น้องทหารเขาก็บอกว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจะอุ้มหมา แล้วก็ไปลาดตระเวนไปสำรวจในบ้านนั้นแล้วก็พยายามไม่ให้น้ำลายมันเลอะอุ้มหมานะคะอุ้มหมานี่คือทางเลือกที่ทหารบอกเรานะคะแต่ว่าอันนี้ก็เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าหลังจากที่เราทำงานอบรมกับทหารมาหลายรอบซึ่งจริงๆลูกอมอาจจะเล่าได้ดีกว่าเพราะว่าคุณลูกอมเขาไปสัมภาษณ์ทหารนะคะเขาก็ บอกว่าตอนแรกเขาลงไปเนี่ยในพื้นที่เขาอยากจะ ยิง ขอให้ได้5คนก็พอแล้วหมายถึงยิงคนที่เขาคิดว่าเป็นโจรให้ได้5คนเขาก็รู้สึกว่าเนี่ยก็ สำเร็จละสำหรับปฏิบัติการของเขานะคะแต่หลังจากที่เขามาร่วมเวทีกับเราแล้วเขาก็ในที่สุดเขาก็บอกว่า เขาก็ไม่ได้ยิงใครนะคะแล้วก็เขาก็มีภาพกับ3จังหวัดแบบหนึ่งแต่เมื่อที่หลังจากที่เขาอบรมเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้หรอกว่าเราไปทำอะไรกับเขาในวันนั้นแล้วก็ลูกอาจจะเล่าว่าคนนั้นที่เขาน้องคนนั้นเขาก็บอกว่าหลังจากเข้าไปแล้วเขาก็ทำงานอยู่ 4-5 ปีแล้วเขาก็คิดว่าเขาเข้าใจแล้วว่าทักษะวัฒนธรรมบอกอะไรกับเขาแล้วเขาก็ทำให้เขามีปฏิสัมพันธ์กับคนในพื้นที่ได้ดีขึ้นไม่แน่ใจว่าลูกอมอยากจะขยายความอันนี้ไหม
ก็อยากจะเติมนิดหน่อยค่ะคือเคสนี้คือเขาเป็นนายทหารที่เรียนในจปรนะคะแล้วก็ ถ้าหลายคนอาจจะรู้จักคือในจปรเนี่ยเวลาจะเลือกลงพื้นที่หลังจากเรียนจบอะค่ะเขาก็จะเลือกคนที่เป็นหัวกะทิเนี่ยก็จะได้ไปในจังหวัดที่พูดง่ายคือเลือกได้นะคะอาจจะไปจังหวัดที่ไม่ก็ อยู่ง่ายอยู่สบายหน่อยนะคะฉะนั้นคนที่ถูกส่งไป3จังหวัดนี่คือคนที่ได้คะแนนต่ำสุด คือไม่มีใครเอาไม่มีใครอยากจะลงไปเสี่ยงชีวิตอะไรแบบนี้นะคะ น้องคนนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นแล้วเขาเองก็ถูกส่งลงไปแล้วเขาบอกว่า mission แรกที่เขาอยากจะทำก็คือว่าทำยังไงก็ได้ในชีวิตนี้ให้ยิงให้ได้สัก5คนนี่คือคำพูดของเขาแล้วเราจำได้ถึงทุกวันนี้เพราะว่าเขาซีเรียสมากๆแล้วก็เขาบอกว่าหลังจากมาอยู่ในพื้นที่นะเขาพบว่าชาวบ้านก็เป็นคนทั่วไปนี่แหละ ไม่เห็นต่างจากมนุษย์อย่างเขาเลยทำไมเขาต้องไปยิง เพราะฉะนั้นนี่คือมันอาจจะต้องให้เวลาเขาได้รู้จักได้มีปฏิสัมพันธ์ กับคนในพื้นที่เขาก็จะเข้าใจว่าอ๋อคนเหล่านี้ก็เป็นมนุษย์แบบเขาถึงแม้ว่าเขาจะนับถือศาสนาต่างกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็นี่เป็นเหตุผลนึงคือในทางเวลาทำยุทธศาสตร์การรบเขาถึงต้องโรเตทคนเพราะว่าถ้าคนมีปฏิสัมพันธ์กับชาวบ้านมากขึ้นแล้วมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเนี่ย การสู้รบก็อาจจะไม่สำเร็จใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนี่คือมันก็เป็นด้านกลับของสิ่งที่เราพยายามจะทำคือต้องให้เวลาคนได้รู้จักคนแต่พอรู้จักมากขึ้นก็อาจจะถูกสับเปลี่ยนอีกอะไรแบบนี้อันนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกันค่ะแต่ว่านี่ก็เป็นสิ่งที่เราเจอว่าไม่รู้ตอบคำถามของคุณไม้หรือเปล่านะคะแต่ว่านี่คือสิ่งที่เราพบค่ะ
คราวนี้เรามีคำถามสองคำถามสำหรับสองท่านนะคะ คำถามแรกก็คือ ทำไมโครงการดีๆอย่างทักษะวัฒนธรรมเนี่ยถึงต้องหยุดลงหลังจาก15ปีคำถามที่สองนะคะเกี่ยวโยงกับคำถามแรกคืออาจารย์ชัยวัฒน์มีแนวคิดผลักดันโครงการทักษะวัฒนธรรมอย่างไรหลังจากที่หยุดลงไม่แน่ใจว่าคำถามหมายความว่ายังไงหมายความว่าจะทำต่ออย่างไรหรือว่าคิดต่ออย่างไรหรืออะไรเชิญตอบก่อนแล้วกันค่ะ เท่าที่เข้าใจ
จริงๆทักษะวัฒนธรรมยังไม่ได้หยุดนะคะเพียงแต่ว่าทีมที่ทำทีมเดิม ก็ต่างคนต่างไปทำภารกิจอย่างอื่นกันค่ะแต่งานทักษะวัฒนธรรมไม่เคยหยุดเลยค่ะแม้กระทั่งวันนี้คำคำนี้ก็ไปโลดแล่นอยู่ในที่ต่างๆมีผู้คนหยิบเอาไปใช้เอาไปทำงานต่อในหลายที่นะคะและคงยังอยู่ที่ศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรด้วยค่ะ มหิดลด้วยลูกอมกระซิบคุณลูกอมกระซิบบอกว่ามีมหิดลเอาไปใช้ด้วยนะคะอันนี้อันที่หนึ่งที่แพรพอจะตอบได้แล้วก็จริงๆแล้วเมื่อกี้คุณลูกอมบอกว่าคำคำนี้ถูกไปไว้อยู่ในนโยบายนะคะก็ ท่านหนึ่งที่น่าจะมีความสัมพันธ์กับนโยบายอันนี้เนี่ยก็คือคุณดนัยมู่สาซึ่งนั่งอยู่ที่นี่ด้วยนะคะซึ่งท่านเป็นรองอดีตรองเลขาธิการสมช.นะคะก็ มันไม่ได้อยู่แค่ตรงนั้นเมื่อกี้คุณร่วมบอกว่าเอ๊ะก็ไปอยู่ในนโยบายในปี62นะคะแต่ปี65แพรพบว่า ข้อเสนอข้อเรียกร้องของชาวพุทธในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็มีคำนี้ปรากฏขึ้นชาวพุทธเรียกร้องว่าควรจะมีการอบรมทักษะวัฒนธรรมในพื้นที่ด้วยซ้ำไปซึ่งตอนเห็นแพรก็รู้สึก ตื่นเต้นดีใจที่แต่ว่ามาเห็นตอนที่หลังจากที่อาจารย์ชัยวัฒน์เสียไปแล้วนะคะก็เห็นว่า มันคำ แนวคิดและตัวโครงการก็ยังคงเดินทางอยู่นะคะยังไม่ได้มีจุดสิ้นสุดหรอกค่ะเพียงแต่ว่าทีมเดิมที่ทำอยู่เนี่ยก็หยุดไปนะคะแต่ว่าถามว่าเวลามีใครมาเชิญให้เราไปนะคะบางทีก็เป็นแพรบางทีก็เป็นคุณลูกอมหรือว่าคนอื่นๆในโครงการเราก็ยังคงไปบรรยายหรือว่าทำกิจกรรมทักษะวัฒนธรรมอยู่ในที่ต่างๆนะคะ แล้วก็อาจารย์คิดยังไงว่าอาจารย์จะ คำถามคือจะไปต่อยังไงใช่ไหมคะที่อาจารย์ชัยวัฒน์
หลังจากยุติอาจารย์คิดยังไง
หลังจากยุติจริงๆอาจารย์ อาจารย์ชัยวัฒน์ทำให้พวกเราเรียนรู้อันหนึ่งเสมอเลยค่ะว่า อาจารย์โยนคำเนาะเข้าไปในสังคมนะคะคำความคิดต่างๆที่อาจารย์คิดขึ้นมาอารยะขัดขืนสันติวิธีหรืออะไรก็ตามเนี่ยอาจารย์ก็มักจะโยนลงไปในสังคม แล้วอาจารย์ก็ปล่อยให้มันเดินทางไปของมันนะคะอาจารย์อย่างที่คุณร่วมพูดไปก็คือ มันจะเดินทางไปยังไงอาจารย์ไม่เคยติดขัดตรงไหนเลยค่ะอาจารย์ สำหรับสิ่งหนึ่งที่แพรเรียนรู้จากอาจารย์ชัยวัฒน์มากๆคืออาจารย์ใจกว้างมากๆจนหาที่สุดไม่ได้ว่าตกลงมันอยู่ตรงไหนอาจารย์บอกว่าไม่ว่าคนจะหยิบงานของคำคำนี้ไปใช้อย่างไรขอให้มันมีประโยชน์ต่อสังคมนี้ก็พอนะคะ ทักษะวัฒนธรรมมีโอกาสในการทำงานแค่ว่า ป้องกันให้ชีวิตหนึ่งปลอดภัยไม่ถูกฆ่าตายนั่นก็คุ้มแล้วนะคะก็เท่านี้เลยที่อาจารย์ชัยวัฒน์บอกพวกเราทุกครั้งที่ทำงานไปในแต่ละปีนะคะที่คุณร่วมบอกว่าเวลาไปอธิบายตำแหน่งทุนแล้วเราอธิบายไม่ได้ว่ามันเป็นยังไงสำหรับอาจารย์คือหนึ่งชีวิตถ้าเราปกป้องเขาได้ก็คุ้มแล้วนะคะทีนี้สุดท้ายก่อนที่จะ เรื่องของการหนึ่งชีวิตที่คุ้มนะคะเราก็ได้ตัวอย่างอันนึงจากวงสัมมนาวงทักษะธรรมที่เราแลกเปลี่ยนกัน กับคนในพื้นที่นะคะมีอสม.ท่านหนึ่งนะคะที่เล่าให้เราฟังว่าครั้งหนึ่งเนี่ย คณะของอสม.เนี่ยนะคะเขาเดินทางไปยังที่แห่งหนึ่งแล้วก็มันมืดแล้วนะคะช่วงนั้นเป็นช่วงที่สถานการณ์รุนแรงมากคนก็ไม่ค่อยไว้วางใจกันนะคะแล้วระหว่างการเดินทางที่มืดไปหมดแล้วก็สองข้างทางเป็นป่าเนี่ยอสม.ก็มีผู้หญิงมุสลิมใส่ฮิญาบนะคะเดินออกมาโบกรถ แล้วณวันตอนณเวลานั้นเนี่ยคนในรถก็ต้องตัดสินใจว่าเราจะทำอย่างไรเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่เหตุการณ์รุนแรงมากๆแล้วที่นั้นก็เปลี่ยวนะคะในที่สุดเขาก็ระหว่างตัดสินใจว่าจะขับรถชนคนนั้นไปเลยเพราะว่ากลัว ว่าคนนั้นจะมาทำอะไรหรือจะเกิดอะไรขึ้นนะคะอาจจะเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงกับรถก็ได้เพราะช่วงนั้นจะมีการยิงรถตลอดเวลา ในที่สุดในรถก็ตัดสินใจและอสม.ท่านที่มาร่วมกับเราในทักษะวัฒนธรรมนะคะก็ บอกว่าเขาก็เลยตัดสินใจที่จะหยุดรถแล้วก็หลังจากลงไปถามก็พบว่า เขาผู้หญิงคนนั้นมาบอกว่าข้างหน้าเนี่ยมีตะปูเรือใบ อย่าไปต่อนะคะเท่านี้ก็คือสิ่งที่เราอาจจะบอกไม่ได้ว่านี่คือผลของทักษะวัฒนธรรมแต่ว่านั่นคือตัวอย่างที่เราก็รู้สึกว่าก็เนี่ยหนึ่งชีวิตที่เราอาจจะปกป้องได้เท่านั้นนะคะและ สุดท้ายที่ พี่ปูปังทิพย์ถามว่าแล้วมันก็คือไปต่ออย่างไรแพรคิดว่า ในห้องนี้ณขณะนี้คนที่เคยอยู่กับโครงการทักษะวัฒนธรรมไม่ใช่มีแค่เพียงแพรกับลูกอม แล้วก็ในนี้มีอาจารย์ชยานิตอาจารย์ซากีนะคะอาจารย์งามสุขแล้วก็ อาจารย์พัทธิลานะคะคุณวลัยบุปผาทั้งหมดนี้เป็นผลพวงของโครงการทักษะวัฒนธรรมแล้วก็เราแพรมั่นใจมากๆว่า ทักษะวัฒนธรรมอยู่ในเนื้อในตัวของพวกเราทุกคนแล้วก็มันก็จะเดินทางต่อไปพร้อมกับเราทุกคนในห้องนี้ค่ะขอบคุณค่ะ